สวัสดีครับ วันนี้ศุกร์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับคืนวันศุกร์เกมลีกกลับมาอีกครั้งนะครับคืนนี้มีลาลีกาสเปนด้วยครับคู่ตี 2ก็เป็นเกมที่น่าดูเหมือนกันครับระหว่างเซบีย่าจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดครับทางฝั่งของเซบีย่าหลังจากฟอร์มแย่สุดๆไม่ชนะใครมา 9 นัดจากทุกรายการก็เป็นว่าปลดทางวินเซนโซ มอนเตล่าจากตำแหน่งไปแล้ว แล้วตอนนี้ให้โคคิน กาบาลอสครับกุนซือเก๋าในวงการสเปนก็กลับมาทำหน้าที่คุมทีมแบบชั่วคราวไปก่อนจนจบซีซั่นนะครับสถานการณ์ของเซบีย่าตอนนี้ยังพอจะ ลุ้นโค่พื้นที่ยูโรปาลีกได้บ้างนะครับถ้ายังเร่งคืนฟอร์มในช่วง 3-4 นัดสุดท้ายตรงนี้พวกเขาอยู่อันดับ 8 นะครับมีแต้มตามหลังพื้นที่ยูโรปาอันดับสุดท้ายคืออันดับ 7 อยู่แต้มเดียวในขณะเดียวกันโซเซดัดเองช่วงหลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มเข้าฝักนะครับตอนนี้ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆจนอยู่อันดับ 10 ของตารางแล้วก็มีแต้มตามหลังพื้นที่ยูโรปาลีกอยู่ 3 คะแนนเพราะฉะนั้นทั้ง 2 ทีมยังถือว่ามีหวังแล้วก็นี่คือการลุ้นเอาแต้มนัดสำคัญในการที่จะเข้าสู่เรื่องของโควต้ายูโรปาลีกต่อไปนะครับทางฟอร์มของเซบีย่าแพ้มา 2 เกมรวดนะครับให้กับนัดชิงเพื่อโคปาเดเรให้กับบาซ่ามาขาดเลย0-5 แล้วก็เกมล่าสุดบุกไปแพ้เลบันเต้มาอีก1-2 ครับนั่นคือเกมสุดท้ายของโมเตล่าก่อนจะโดนปลดออกไปส่วนทางโซเซดัดฟอร์มหลังมาดีมากนะครับ5 นัดหลังชนะไป 4 แพ้นัดเดียวแพ้กับเกมไปเยือนทีมโบยมาลากาก็ถือว่านัดนั้นพลิกล็อกไปแต่ว่านัดล่าสุดก็คืนฟอร์มครับเล่นเกมในบ้านชนะ อาร์ติกบิลบาไปได้3-1 ความพร้อมเกมนี้ครับของเซบีย่าตัวหลักจะหายไป 3 คนนะครับเกมรับก็คือซิมองแคร์ยังเจ็บอยู่ในแผงมิดฟิลด์สตีเวนเอนซอนซี่เจ็บอยู่นะครับแล้วก็ ตัวทำเกมลุกอย่างโคคินคอเรอาก็เจ็บอยู่ด้วยในขณะที่โซเซดัดตัวหลักๆที่ยังเจ็บอยู่ตอนนี้ก็คือพวกรูเบนปาโดครับคาบี้เปียโตแล้วก็คาร์ลอสมาร์ติเนสก็ถือว่าเป็นตัวหลักที่อาจจะหายไปแต่ว่าทีมไม่ได้ส่งผลกระทบเท่าไหร่เพราะว่าหายมาพักหนึ่งแล้วนะครับทางฝั่งของเซบีย่าประตูจะเป็นดาบิดโซเรียครับคู่เซนเตอร์จะใช้กาเบรียลเมคาโดจับคู่กับเกรมองลองเล่แล้วก็ในแผงมิดฟิลด์เนี่ยจะเอาตัวสำรองอย่างกีโดปิซาโรมาเล่นแทนเอนซอนซี่นะครับร่วมกับเอเวมาเนกาแล้วก็ตัวริมเส้นเป็นปาโบซาราเบียกับเคซุสนาบาสกองหน้าเป็นวิซามันเยแดกับซันโดรลามิเลสนะครับส่วนฝั่งของเรอัลโซเซดัดก็รวมๆถือว่าแกร่งนะครับประตูเป็นมิเกลโมย่าครับคู่เซนเตอร์ราอูลนาบาสจับคู่กับดิโก้ยอเรนเต้แล้วก็ที่ดูจะเป็นจุดเด่นกว่าคือความลงตัวตั้งแต่แดนกลางถึงหน้านะครับคู่ตัวรับจะใช้อาเซียเอียราเบนดี้กับดาบิดซูรุตุซาตัวรุกมีทั้งอัตนันนายาไซ เซโกกาดาเลสแล้วก็มิเกลโอยาซาบาวหน้าเป้าคือวิลเลียนโชเซ่ที่ฟอร์มยังพึ่งพาได้นะครับในการยิงประตูได้สม่ำเสมอทั้งซีซั่นคู่นี้เปิดหน้าออกมาดันมาให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเซบีย่า เหนือกว่าอยู่เยอะเหมือนกันครับเรียกว่าเป้าหมายของใครเชียร์กองเชียร์เจ้าบ้านเนี่ยต้องเชียร์ให้ถึงกับ เอาชนะโซเซดัดให้ได้ในเกมนี้กลับกันนั้นผมมองว่านี่เป็นช่วงที่ฟอร์มดีต่อเนื่องแม้ว่าทางเซบีย่าจะเปลี่ยนโค้ชไปแล้วแต่อะไรๆไม่น่าจะง่ายครับเนื่องจากว่า มาเจอกับทีมที่กำลังฟอร์มลงตัวอย่างเรอัลโซเซดัดแล้วก็สไตล์ฟุตบอลคล้ายๆกับทางเซบีย่านะครับคู่นี้ผมจึงมองว่าด้วยประสิทธิภาพของโซเซดัดนั้นมีโอกาสที่จะ บุกไปเอาแต้มบุกไปยันเสมอที่บ้านของเซบีย่าได้เป็นอย่างน้อยแล้วก็รวมไปถึงมีโอกาสพลิกบุกไปชนะได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ทีมเยือนครับเรอัลโซเซียดาดนะครับคู่อื่น add ไลน์ดีเข้าไปดูกันได้ยังมีหลายคู่มาแนะนำกันเหมือนเดิมส่วนนี้ลาไปแล้วครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ